สวัสดีเช่นเคยครับผมวันนี้ก็ จะมาทำ ไก่ทอดกันนะครับผมวันนี้ใช้มือเลยนะครับ นี่เกล็ดขนมปังนะครับ ใช้มือคลุกแป้งแล้วก็ เป็นแป้ง ผงหมึก นะครับแป้งผงหมึก นะครับซื้อตามตลาดได้ครับผม อย่าเพิ่งปรุงนะครับเพราะบางทีเขาปรุงมาอาจจะเค็มนะครับผมก็ ไก่ที่เราหมัก นะซีลใส่ถุงไว้แช่เย็นนะครับ ก็นำมาคลุกเลยครับผมนี่นำมาคลุก แป้งที่เราผสม ผสมด้วยแป้งหมึกนะครับ นี่ หมักไว้แล้วนะครับชุบ ก็ให้มันได้พอประมาณนี้นะครับผมพอประมาณนี้นะครับแป้งอย่าให้มันเหนียวมากนะครับ เดี๋ยวพอทอดแล้วมันจะไหม้นะครับผม ก็ ใส่คลุกเข้าไปนะ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ คลุกผงหมึกเรียบร้อย แล้วก็ แป้ง ทอดกรอบ ครับแป้งทอดกรอบชุบแป้งทอดกรอบ นี่ครับ นะครับ ชุบแป้งแล้วก็ มา ชุบเกล็ดขนมปังต่อนะครับผม ชุบพอประมาณตามใจชอบเลยครับผม เดี๋ยวนำไปผัดเลยครับ ไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับผมนี่ครับ ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่เช่นนั้นมันจะไหม้นะครับผมค่อยๆเปิดไฟค่อนข้างอ่อนนะครับใจเย็นๆทอดไก่นะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับนี่ ครับผม เกือบไปแล้วครับเห็นไหมครับ ถ้าไฟแรงไหม้แน่นอนนะครับ นี่กำลังพอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับผม ไก่ ทอดนะครับอมบอกเลย สุดยอดครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม